ทุกคนครับตอนนี้เรามาทดสอบซูเปอร์สปอร์ตแห่งปีนะครับกับ Yamaha YZF R9 นะครับโมเดลใหม่ล่าสุด สองพันยี่สิบห้า ที่จะวางจำหน่ายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมจะต้องพูดถึงเลยนั่นคือดีไซน์ด้วยความที่เป็น character supersport นะครับรถคันนี้มันไม่ได้มาแทน อาร์ วัน แต่มันจะเป็น position ใหม่ทั้งเรื่องมิติท่านั่งตำแหน่งการวางเท้าตำแหน่งของตัวแฮนด์จะได้ feel ของความเป็นซูเปอร์สปอร์ตตัวดีไซน์นะครับทั้งเรื่องตัว winglet ตัวหน้าจอเรือนไมล์แบบ ที เอฟ ที แฮนด์จับโช้ค fairing แบบ full fairing นะครับตัวถังน้ำมันตัวเบาะสองระดับท่อเสียอยู่ตรงกลางลำตัวรถเลยที่จะต้องพูดถึงเลยนั่นคือเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ cross plane แต่จะคงเป็นพื้นฐานเดียวกับตัว เอ็ม ที ศูนย์ เก้า เป็น ซี พี ที นะครับหรือ cross plane สาม สูบขนาดความจุกระบอกสูบเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ ซีซี นะครับแรงม้ามาสูงสุดอยู่ที่ หมื่น รอบนะครับและตัวแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดพัน รอบเนี่ยวันนี้ได้ทดสอบแล้วเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่า character ของตัวรถเนี่ยยังคงมีกลิ่นอายของความเป็น Master of Torque อยู่แรงบิดมาไวผมใช้โหมดการขับขี่เนี่ย standard เลยยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับมีแค่ในเรื่องของ power นะครับที่ปรับเพิ่มมาสุดนะครับให้ตอบสนองคันเร่งเนี่ยได้ดีมากขึ้นแค่นี้ผมก็รู้สึกว่ามันก็ขี่สนุกแล้วเครื่องยนต์ตัวนี้สามารถทำความเร็วได้ทะลุ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรนะต่อชั่วโมงและมีอีกหนึ่งคันที่เป็นตัวแต่งที่ทาง Yamaha Big Bike เนี่ยเขาแต่งมาคันนั้นมีการทดสเตอร์สามารถวิ่งได้ทะลุ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเครื่องยนต์ตัวนี้รถคันนี้ถูกจารึกไว้ในปีนี้ว่าเป็นแชมป์โลก World Super Sport นะครับในรายการ World Superbike นั่นเองเสริมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นิดนึงมันมีในเรื่องของ traction control riding mode รวมไปถึงโหมด custom ด้วยนะครับสามารถปรับตั้งค่านะตามใจเรานะครับในเรื่องของการตอบสนองคันเร่ง Engine Brake ทั้งหมดทั้งมวลเลยนะครับจะมีการทำงานควบคู่กับกล่อง อี ซี ยู และ ไอ เอ็ม ยู หก แกนที่จะมาช่วยในเรื่องของการรักษาเสถียรภาพของตัวรถรวมไปถึงระบบ Launch Control หรือโหมดช่วยออกตัวก็ติดมาให้จากตรงนี้และที่สำคัญเลยมีในเรื่องของตัว Lap Record นะครับสามารถจับเวลาได้ด้วยนะครับก็จะเห็นในรุ่นพี่อย่างตัว อาร์ วัน อาร์ วัน เอ็ม ก็จะมีตัวนี้มาให้การดู Data หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ให้มาเนี่ยครบเลยติดมาให้จากโรงงานเรามาต่ออีกหนึ่งส่วนนะครับนั่นคือช่วงล่างสิ่งแรกเลยที่ผมต้องพูดถึงคือตัวเฟรมที่เป็นแบบ Delta Box ออกแบบเฉพาะของตัว R9 เลยตัวเฟรมเนี่ยมีความเบาไม่ถึง สิบ โลจะให้ character การเข้าโค้งเนี่ยที่ไวโช้คหน้า เค วาย บี ขนาด สี่ สิบสาม มิลลิเมตรสามารถปรับ rebound นะครับแล้วก็ตัว compression ได้ ปรับได้ที่ด้านบนของตัวเบ้าโช้คเลย ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวนะครับวางอยู่กลางลำตัวรถ สามารถปรับ preload ได้แบบง่ายๆเลย ก็จะมีตัวปรับนะฮะด้านข้างของตัวรถก็สามารถหมุนได้แบบสบายๆเลย ระบบเบรกนะครับที่ให้Brembo มาจากโรงงานนะครับปั๊มด้านหน้า สี่ pot แบบ monoblock นะครับก็เป็น disc คู่ มาพร้อมจานขนาด สามร้อยยี่สิบมิลลิเมตรครับแบบ floating นะครับการขับขี่สนามเนี่ยแทบจะไม่ได้มีอะไรแบบต่างจากรถแข่งแล้วอะ feeling ที่เหลือคือการปรับเซตช่วงล่างให้เหมาะสำหรับการขี่ ส่วนตัวล้อก็เป็น สิบเจ็ด นะครับทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังติดยาง Battlax นะครับให้มาจากโรงงานเลย feeling แบบสปอร์ตแบบ racing เนี่ยมีมาให้ตั้งแต่โรงงานแบบครบๆเลย หลังจากที่ได้ทดสอบที่สนามช้างแล้วเนี่ย run แรกก็จะมีการปรับท่านั่งการขับขี่ ตัวเบาะผู้นั่งตำแหน่งการวางเท้า ตัวแฮนด์ขี่แล้วเนี่ยไม่ต้องปรับตัวอะไรมากขี่ประมาณสักสามรอบเนี่ยก็เริ่มรู้แล้วว่าเราต้องอยู่จุดไหนตำแหน่งการวางเท้า ช่วงที่โค้งเราต้องถ่ายเทน้ำหนักยังไง ผมรู้สึกว่าทาง Yamaha เองเนี่ยออกแบบจุด balance ของตำแหน่งผู้นั่งเนี่ยมาได้ดีเลย ไม่ได้พูดแค่ถึงสนามอย่างเดียว ใครที่ซื้อไปขี่ถนนขี่ track day ธรรมดา ผมคิดว่าตัวรถไม่ต้องปรับอะไรมาก แค่นี้ก็เพียงพอขี่แบบสบายๆเลย ช่วงล่าง standard เดิมๆให้มาแบบนี้ตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับการขับขี่ สิ่งที่ประทับใจเลยนะครับช่วงความเร็วสูงๆ หรือโค้งต่อเนื่องนะครับผมรู้สึกว่าตัวรถพลิกง่ายมาก ต้องให้เครดิตตัวเฟรม Delta Box นะครับองศาแผงคอช่วงล่างทำให้ตัวรถขี่สนุกและก็ขี่ง่าย อีกอย่างหนึ่งเลยที่ทุกคนต้องแบบได้ทดสอบเลยนั่นคือตัวระบบเบรกผมรู้สึกว่ามันเสถียรการ tail เบรกเข้าโค้ง หรือการปล่อยเบรกออกและเดินคันเร่งออกเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเบรกเนี่ยทำให้ความเสถียรของตัวรถ หรือการชะลอความเร็วในการเข้าโค้งเนี่ยทำได้แบบ step หรือจังหวะเดียวทำให้ออกโค้งเนี่ยได้ง่าย ภาพรวมของช่วงล่างคันนี้ผมบอกเลยว่าเป็นซูเปอร์สปอร์ตที่น่าขี่มากๆ ใครที่กำลังมองหารถซูเปอร์สปอร์ตนะขี่ track หรือขี่ในเมืองหล่อๆ YZF R9 สองพันยี่สิบห้า คันนี้ ตอบโจทย์แน่นอน ขี่ง่ายๆ ถ้านั่งสบายๆ จะสปอร์ตก็ได้ track day ก็ได้ ติดตามให้ดีว่า R9 คันนี้จะเปิดราคาเท่าไหร่ในงาน Motor Expo ปลายปีนี้ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็น First Ride นะครับ ได้มีโอกาสทดสอบ R9 แบบครบหมดเลย และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็ต้องขอฝาก R เก้า ไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถสปอร์ตไว้ขี่ สนุกสนุกมันมันฝากไว้ด้วยครับ ครั้งนี้ผมขอตัวไปขี่อีกสักรอบสองรอบ เดี๋ยวรู้ว่ามันจะมันขนาดไหนไปกันครับ